มาแล้วเร็ว ลายหูลายตาแบบนี้ บ่บ่มา
เห็นแต่น้องๆนอนหลับไหม พรุ่งนี้ไปวัดไหน
หอน
พรุ่งนี้ไปวัดไหนเนี่ย อ๋อไหลไปเรื่อยๆเลยเหรอ
นอนหลับสิบอก กินใส่หลายเน้นน้อยนะ อืมแต่
ยายไม่ต้องใส่เยอะ
เออ
เอาใส่หรือยัง
เน้นน้อยนะไป
เหรอ
โอ้ย
อย่ายัดข้าวแน่นแล้วจุกยาก
คือนักว่าฮ้อน ฮ้อนเด้ อืม
ยังทำไมฝากอะไรให้ยาย ฝันดีไหมเนี่ย หลับอย่างเดียว เมื่อคืนน่ะฟ้าร้องน่ะ
สิบสององค์เลยยายเด้อซื้อเลขเด้อ
อืม
ข่าวติดมือจะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
สิบสองเด้อ
อืม
เนี่ยสิบพอดีเนาะ หนึ่งสามสิบนี่ก็กินเลยเนี่ย
ดูแลน้องๆเด้อ
สายแล้วทีนี้
<coughs> ยี่สิบสององค์นะคะแม่ <coughs> ยี่สิบหกบ่ รวมทางพระอาจารย์ด้วยเนอะ
โอ้นะยี่หก
ฝนจะตก
หกสองหก
เดี๋ยวเราไปวัดกัน ผักนึ่ง ฟักทองนึ่งสวยๆ ค่ะเดี๋ยวเอาไปวัดกัน ไปจัดใส่ถาดวัด ครึมๆเหมือนฝนจะตกนะวันนี้ จะมาหรือเปล่าคอยดู แต่เหมือนจะมีฝนนะ ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ